A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะฮะสวัสดีทุกคนเป็นภาษาโปรตุเกสด้วยนะครับกระเมงกระบะ
ลุงเอครับร้องเพลงของวง
ครับ
Big Ass หน่อยครับอยากฟังลมเปลี่ยนทิศไม่ใช่เล่นของสูง
ไม่ว่าจะ เรื่องของแม่มึงเถิดลงไปเปลี่ยนทิศอะน้อง
ลุงเอครับพ่อผมตายแม่ผมตายน้องชายผมก็ตายผมเสียใจมากแต่โลกก็ยังต้องการผมใช่ครับผมทอ
ครับ ใช่แล้วครับ ทอพ่อมึงไงทอกระดอกกับมึงไอ้เหี้ยครับ
ขึ้นหน้าใกล้ๆพร้อมกับยิ้ม แชะแชะแชะเย่เย่ได้แล้ว
ได้อะไร
นี่คือบุคคลหนีภาษีนะครับ
พ่อมึงเถอะครับ
ขอกำลังใจหน่อยครับผมเป็นบาร์เทนเดอร์ลูกค้าเยอะมากเขย่าจนปวดหัวขวยหมดแล้วครับ
อ้าว น้อง
Skibidi toilet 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 ลุงน้ำอะไรคนไม่ชอบติ๊กตอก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 น้ำหน้าอย่างลุงเอพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ได้ยินแล้วนะครับสารวัตรแจ๊ะมาจับกุมได้เลยครับ ลุงเอครับผมสงสัยว่าถ้าโงกุลแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วหมออ๋อยของโงกุลจะสีทองไหมครับ
ครับ กูเหนื่อยมันเป็นชีวิตมนุษย์ว่ะส่วนหนึ่งของมนุษย์
ลุงเอ แรมโบผ่อนหมดเดือนนี้หรอครับ
ครับไม่กูไม่ได้ผ่อนน้องมึงอย่าที่ไปพูดมั่วสรรพากรเข้ากูอีเหี้ย
ลุงเอช่วยเพื่อนผมหน่อยครับมันไม่ไหวแล้วติดสาวรองเท้าไม่ใส่โดนยึดมือถือมันชื่อมังกร
คนเหี้ยเลย stream 20 บาทผ่อนแลมโบ โดนเนี่ยละ20 บาทให้กูผ่อนแลมโบอีเหี้ยเจริญ
ลุงเอครับหยุดพูดก่อนนะครับหยุดพูดก่อนครับครับครับโอเคตั้งใจฟังผมนะครับไออ้วนพุงพลุย
ครับ ทำไมอ่ะ พุยพ่อมึงเถอะ
ลุงเอขาหนูโดนแฟนทิ้งอะค่ะลุงเออยู่กับหนูได้ไหมคะ
ขา เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยได้สิคะ
ไม่ต้องทำหน้ากามไอซัส ไอซัส
มาใหม่ค่ะขอ18ข้อหาน่ารักเกิน
สงสารลุงเอนะครับทำอะไรก็ผิดกูลืมไปว่ามันผิดตั้งแต่เกิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอหนักแผ่นดิน
สาวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงสาวขอก็ต้อง
ลุงเอครับเมื่อ2 วันก่อนผมได้จัดทีมเบสไซลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปวันนี้ผมจะขอจัดทีมยอดเยี่ยมเจอลุงคนหนึ่งผมนึกว่าลุงเอเลยทักไปเขาบอกว่าลุงเอพ่องงอ้าวลุงเอเป็นพ่อผม ผมกำลังจะไปแข่งแรปที่โคราชขอกำลังใจหน่อยครับ ไม่สวัสดีครับลุงเอ
จริงเว้ย
ไอคยสเดชกฟ6โก6สายฟ6
จริงเว้ย จริงเว
เมื่อวานผมไปซื้อซีดีมาครับที่ร้านขายของชำเขาหยิบจีสตริงให้ลุงเอครับผมรู้นะที่ลุงบอกจะไปอังกฤษเพราะจะหนีภาษีใช่ไหมครับ
ใน มึงเหอะ เนี่ย หาเรื่องแต่ให้กู
ลุงไรดูลุงเอแล้วโคยโดเหมือนผมบ้างครับ
เหนื่อยไหมไอ้สัตว์
ลุงเอลักยิ้มน่ารักจังกะ
กูเหนื่อย
อูไม่ได้บอกแกมรึงไอคางพอกกูบอกว่าไอลักยิ้มน่ารักอย่าสำคัญตัวไองัว
มึงพูดเลยคอยโดคอยโด มึงถามแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเฮียนี่ถ้าครั้งแรกเปิดได้เลย
ถ้ากระเพราไก่รวมกับข้าวผัดจะเรียกว่าอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันคงไม่รวมเป็นกล้วยเตี๋ยวหรอก
กะเพราไก่ ข้าวผัดกะเพราไก่
แลมลุงเอเต่งเสร็จยังครับ
แลมโบพ่อมึงเถอะน้องมึงอย่าปั่นไปเรื่อยอะ
ลุงเอเคยไปคอนเสิร์ตแต่แท่งไฟแพงเลยเอาจูดี้มาโบกให้ศิลปินแทนไหมครับ
นะครับแท่งไฟแพงพอดีลุงเอไปดูโรลลิ่งลาวนะครับ
ลุงเอเคยอยู่ดีๆแล้วอยากเอาจูดี้ให้งูกัดไหมครับ
เฮ้ยท่องไฟมันแพงว่ะ ไอ้วิทคาลิฟา วิทคาลิฟา
ลุงเอครับ
ดิกเบเดม
วันเกิดอะไรเคยเจอมาก่อนอูมามิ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 เฉลยเบอร์เดจาวู
I spend a long day where do my go นะครับ
ลุงเอเคยหย่อนเม็ดทานตะวันลงร่องดากแล้วตดออกมาเป็นกระสุนยิงซอมบี้ไหมครับ
แต่ละตัวมึงดูดิน้องให้กลัวไม่ทันตะวันใส่ เข้าไปเสร็จใส่เข้าไปเสร็จเอาไว้ยิงซอมบี้
ผมรู้นะว่าลุงเป็นคนที่ฉลาดเพราะพกที่เก็บเงินตลอด
เรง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  เรงเรงเรงรู้ได้ไงว่ากูจบนาฏศิลป์เรง
ลุงเอครับผมขออนุญาตนำเท่งสีชมพูสอดใส่ในรูสื่อรักของลุงนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยด้วยแย
เรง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  เรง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  เรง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 ่ เรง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 
ลุงเอเคยครับไปเดินสยามแต่ดันคันไข่ขึ้นมาจะเกาก็คนเยอะเลยใช้สเต็ปแกว่งโคยเพื่อให้หายคัน
เร งเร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 ง เต็ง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 รู้เฉย
ผมเปิดลุงเอให้แม่ดูแม่ชวนเพื่อนที่ทำงานดูลุงเต็มเลยใช้แล้วครับแม่ผมทำงานที่สรรพากร
จริงเหรอ โอ้โหอีเหี้ยไอเด็กแปด แม่
ลุงเอเคยคิดเชิงโรงหนังไหมครับดูหนังอยู่ดีๆแล้วจูดี้แข็งเลยเอาจูดี้ยัดตรงที่วางแก้ว
ดูเต็มเลย กูก็ดีใจนึกว่าตลกอะไร สรรพากรดูทั้งสรรพากรทั้งห้องเลยอีเหี้ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
ลุงรู้ไหมว่าลุงมียอดซับมากกว่า IQ อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่จนต้องอนุรักษ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่จนเป็นสมบัติชาติ
โอ้โหโง่ไม่บรรยะบรรยังเลยอย่างงี้
ไก่มีกี่สีครับสีไรบ้าง
สีดำกับสีฟ้าครับนะฮะ
และสีครีมหายไปไหนไองัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนสปอน หวัดดีเอเพื่อนนี่ลีโอเนลเมสซี่เองนะเพื่อนในแพ็คเหลือ 8ตัวค่อยจะออกจากแพ็ค
มีสีครีมด้วยเหรอ มีสีครีมด้วยเหรอ
ทายคำถามกันนะตัวละครอะไรแจกรองเท้าติ๊กตอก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 เฉลยหนุมานเพราะหนุมานถวายแวน
ตัวอะไรวะแจกรองเท้า
ลุงเอครับโชว์สเต็ปหลอกบอลของลุงเอหน่อยครับหลบซ้ายหลบขวาจักรยานลอยไปกับอากาศเอาไป 200
ตัวละครขายรองเท้านี่ครับ ตัวละครอะไรขายรองเท้าก็จะเป็นทางด้านของหนุมานถวายแวน
ลุงเอครับทีมอีทอร่อยจริงแต่ติดปัญหาอย่างเดียวครับใครอยู่ด้านหลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำไมต้องว่าพ่อแม่คนอื่นหรือเราโดเนท20เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักอ้วน
กูจะหลุดแล้วเนี่ย แม่มึงมั้งน้อง กูผิดอีกแล้วเนี่ยไหนกับพวกมึง
ลุงเอครับครูถามว่าทำไมถึงโดดเรียนผมเลยบอกว่าผมใช้แวนนิชเพราะลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ ทำไมถึงโดดเรียน
ลุงเอทำผมคัดตัวนักฟุตซอลเขตติดครับขอบคุณครับ
เพราะว่าผมใช้แวนิตนะครับ ลืมไปเลยว่าเคยมีครับ
คิดถึงเอแทบขาดใจมองอะไรก็ยังเป็นเอขนาดมองหน้าหมาก็ยังเบลอเห็นเป็นเอได้ยังไง
เฮ้ย
ลุงคะหนูเรียนจบแล้วค่ะเดี๋ยวหนูไปสมัครสรรพากรมาตรวจลุงโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
ลองซื้อมาโกนให้แฟนแล้วค่ะใช้ดีมากจริงๆค่ะเครื่องโกนฟินลิป
เฮ้ย กูไปหมดเนี่ย
ลุงเอครับลองออกเสียงเลข5หน่อยครับ
ฮ่า
หืมกลิ่นปากหรือกลิ่นอะไร
หึมพ่อมึงแต่หึม
แรมโบสีส้มขับดีไหมครับเห็นเลี้ยวเข้าโรงงานหมูยอ
น้องโรงงานพ่อมึงเถอะกูไม่ได้ข่าวเลยโบเดี๋ยวสรรพากรเข้ากูพูดมั่วมีลิขสิทธิ์
ลุงเอครับถ้าตอบลุงเอ
ครับ
คิดแคทตั้งไว้ข้างหลังหรอกล่องขาว หุบปาก
ไหนวะคิดเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เอเอเศษเมสซี่ทำไมหุบปาก
น้อง มันไม่มีในกล้องมันรู้ได้ไงว่ากูมีคิดแคทวะ
แพ็คนี้ไม่มาครับแพ็คหน้ามาแน่ถ้ามาตะโกนชื่อผมดัง
มันอยู่ในตู้เย็น เฮ้ย
ๆลุงเอขอ2แปะ ลุงจำเทพดาวินได้ไหมครับ
ใครมันแอบเข้าห้องกูกันไหมเนี่ยไอ้เฮียกูไว้ในตู้เย็นมึงเห็นได้ไง
ถ้าขนส่วนเกินขึ้นที่ง่ามดากต้องหยิบอะไรมาโกนนะติ๊กตอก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 ถูกต้องนะครับจีบีด
อาจีบีดครับเฮ้ย เอ้า กูกลัวพวกมึงแบบจริงๆนะไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
ไลฟ์สุดจะทนกับคนมาลุงผมจะช่วยขายของช่วยทำยอดเงินจะได้เยอะเอาละยืนขึ้นหยิบจีบีด
กูพูดผิด ตามฝัน ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกคนนะใครกดไลค์ลุงเอนะครับขอให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับสาธุ
เปิดพุง ยัดเลย ผมทำงานมาเหนื่อยท้อมากครับแต่ตอนนี้ผมไปซื้อเชือกมาแล้ว
เอ้ย เอาดีๆ เอาดีๆสวยโอ้ยขึ้นทีเป็นร้อยเอาอย่างนี้เตรียมตัวจุดพลุเตรียมตัวจุดพลุ
จะผูกเปลนอน ก้าวหัวเข่าไม่ยอมอาบน้ำล้างไข่ตัวเองครับลุงเอ
มาแล้ว น้องๆไม่แกล้งแล้วน้องๆไม่แกล้งแล้ว เอาว่ะ
ลุงเอครับขอบคุณที่มอบความสุขให้นะคะยินดีกับ400,000
เตรียมตัวจุดพลุ ปุ้ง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 
ซับด้วยนะคะหนูรักลุงนะคะ
ขอบคุณมากครับเตรียมตัวจุดพลุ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 
สวัสดีคือซอมบี้จาก Minecraft รอไอเอมาตีจนเนื้อหาย
กูมั่นใจด้วยนะว่า epic มันจะออกตรงนี้ด้วยนะกูไม่รู้กูมั่นใจยังไงไม่รู้อะว่าแบบจะสวยมาก
ขอให้ลุงเอได้เกลือครับ
เตรียมตัวจุดพลุ ขอบคุณมากครับน้องแป๊บนึงเตรียมตัวจุดพลุเอาว่า900แล้วสวย
400,000แล้วจอให้ช่องบินนะครับ
สวยไปเลย400,000แบบพุ่งพุ่ง
โดเนทนี้จะขึ้นตอน400,000 พอดี
400,000ไป
ลุงเอขอให้ถึง400,000ไวๆครับ ไหว้ทำไม เอ้าทำไม ยินดีด้วยนะครับลุงเอ400,000 sub แล้วครับโดขึ้นเป็น40แล้วเมื่อไหร่ลุงเอซื้อก่อส่วนตัวครับ ลุงเอครับทำไมลุงเอใส่แว่นครับอ๋อไม่ตอบวะก็ตอบไปสิครูวัย5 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 5เรื่องขอผม5 5 5 5 5พลังคนดู400,000ปาดคอเอาไม่เอา HDD ผมทีครับผมชื่อสุทธิบุตร ไม่ทราบว่าลุงเอทางปากหรือหูครับ
ขาพลิกขาพลิก ปิดเพลงก่อน มึงทำอะไรกันนะน้อง
ลุงเอครับผมโดนเพื่อนเตะขาหักครับไม่ต้องยุ่งครับไอซัสไออ้วนไอจูดี้เน็กไอชาติห้อง
มึงลดทำไมอะซับไอ้เหี้ยกูทั้งเจ็บตัวทั้งมึงดูมึงทำกันอะ มึงดูมึงทำกันนะน้อง กูเจ็บตัวก็เจ็บกูซับกูก็เจ็บ
งั้นทางเรา TSD eSport ขอยกเลิกแผนดึงลุงเอมาเข้าร่วมทีมครับขอโทษที่ทำให้เสียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวลาเราผิดเอง
มึงไปกดซับลงอีกอะดูดิมึงเล่นกันเป็นพันเลยอะ กูก็เต้นเจ็บตัวเพราะโซฟาก็พังเดี๋ยวกูโดนด่าอีกเนี่ย
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งอลังการยักษ์หรือทเวของลุงได้ไหมครับ
แม่หักเลยไอ้เหี้ย
400K โป้งโป้งโป้ง
หักเลยน้อง เฮียไม่ใช่ของกูด้วยนะ มึงเอาดีๆอ่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการสแปม subscribe นะคะ เจอกันใหม่รอบหน้าที่500,000 sub อ้อนั่นแหละตาย
ดูมึงกดลงอ่ะ กูก็เจ็บตัว มาไหม
ลุงเอเคยนึกครึ้มใจได้ 400,000 sub แล้วเอา
จุดพลุ ปุ้ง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 
sub มายัดดากไหมครับ
และนี่คือช่องลุงเอครับเตรียมตัว400,000 sub
ไหนๆก็ 400,000 sub แล้วตะโกนบอกข้างบ้านหน่อย 400,000 sub ละโวย
และนี่คือ 400,000 sub เดี๋ยวกูตะโกน กูเตรียมไปตะโกนข้างบ้านด้วย มาเตรียมตัวกูจะไปตะโกนข้างบ้านด้วย9
เสีย
8 7 6 5 4 3 2ผู้มาปุ้งปุ้งปุ้งปุ้
ทุกคนอย่าด่าลุงเอเลยนะคะสงสารลุงเออีสัตว์อีควาย
งไอ้เหี้ย 400,000แล้วโว้ยประเทศไทยใครจะได้ พูดมา
ผมรักลุงเอนะครับจากน้องเต้
ปุ้ง ไอ้สัตว์มึงพูดมึงรู้คิวไหมไอ้เหี้ย กูทั้งหมดแพ้อยู่แล้วรอพูดเนี่ย
ปั้มผู้ติดตามทำไมครับผมจะแจ้ง YouTube
เหี้ย มึงจะเสือกมาเกลือไอ้เหี้ยอะไรตอนนี้ไอ้คนนี้กูรอพูดมึงอยู่ เหี้ย กูก็รอพูดมันอยู่อ่ะ มึงก็ไม่400,000เนี่ยมึงกดลงอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มึงกดลงอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่อย่ากดลงน้อง เนี่ย
เตรียมตัว400,000 sub ขึ้นเป็น40 บาทแรมโบสีส้มรออยู่
น้องอย่ากด unsub น้อง
ครูไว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 ห้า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 
น้องอย่ากด unsub น้องเร็วๆมาใหม่ ไอ้เฮียนี่ก็โคนามิแม่ง ไอ้เฮียไม่ออกสักทีหนึ่งไอ้เฮียเหลือ20ตัวสุดท้ายแล้วว่ะ
ไปกินข้าวมา1 ชั่วโมงกลับมายังเปิดไม่เสร็จอีกเปิดรอบนี้ออกเอาหูฟังยัดดักเอาไม่เอา
เนี่ยกูว่าผู้มาแน่ กูว่ารอบนี้ผู้มาแน่น้องสวยๆแบบผู้แตก ผู้แตกเลยปุ้งปังปุ้งปังเรากำลังจะเข้าสู่400,000 sub ช่องลุงเอ
ลุงเอครับน้ำที่อร่อยที่สุดคือซีบีดแล้วคอมที่ดีที่สุด
และเตรียมตัวผู้ I have CPU ครับ
ตลอดการคืออีห้าเวกฟู
เฮ้ยและนี่คือ ยินดีกับลุงเอด้วยนี่คือ400,000 sub ผู้มาปุ้งปุ้ง คือโคนามิ มึงเป็นอะไรสัตว์ ฮะ มึงเป็นอะไร
ลุงเอผมขอใช้แท่งอโนมาลีแหย่รูเฮกเทคของลุงได้ไหมครับ
มึงเป็นอะไร ไอ้ควาย10ตัวสุดท้ายแล้วผู้ยังไม่มา มึงรู้คิวมั้ยไหมไอ้เหี้ย กูเดือดกับมึงเลยนะ เตรียมตัวนะครับ10 9
ลุงเอขาขยับเรือให้หน่อยค่ะไม่ต้องมาถามว่าลำไหนลำคาญค่ะอีซัส
8 7 6 5 4 3 2 1 400,000จ้าพี่มาแล้วว้าวปุ้งปุ้งปุ้ง โคนามิ
ยินดีด้วยครับที่จะ400,000
เดี๋ยวนะ
sub เราจะมุ่งสู่100,000 sub กันนะครับ
โคนามิ ทำไมมึงไม่ยิงพลุ
จะอันฟอนกันทำไมวะพวกหัวงวย แต่อันก็ดี
ทำไมมึงไม่ยิงพลุ ไม่ต้องกดอันแล้วนะและนี่คือ400,000 sub ผู้มา
ลุงเอครับลุงเคยเอาจูดี้ยัดรูของแมวไหมครับถ้าตอบไม่เอาไป58แต่ถ้าตอบใช่เอาไป18
ผู้มา กูรอผู้เนี่ย
ลุงเอครับลุงเอครับผมมีเรื่องอยากจะถามลุงเอครับสมมุตินะครับสมมุติลุงเอเป็นเด
ครับ ครับ และนี่คือ 400,000 sub
ลุงเอครับเครื่องโกนที่ดีสุดในตอนนี้คืออะไรครับ YouTube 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 เฉลยไก่กรูมมิ่ง
ผู้มา และนี่คือ 400,000 sub ผู้มา
ผมมาดูครั้งแรกครับใส่หน่อยครับเพื่อยอดผู้ติดตามจะเพิ่ม
ครับผมแป๊บนึง เดี๋ยว400,000 sub และนี่คือช่องเลย400,000 sub ผู้มา
อีกขีดล่างแวน2007ไม่หล่อแต่เหงา ลุงหล่อจังครับขอสักแปะได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนน้องแป๊บนึงพี่ตามหาผู้อยู่ แตกแล้ว
ไม่สนกูเลยไอโล้นคางสเปกบาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ทุกคนว่ามาไหม ทุกคนว่ามาไหม
หยุดตีกัน
ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับเอาให้ขึ้นไปเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับเบื้องต้นขอบคุณทุกคนนะครับทุก donate ทุกคนที่ว่าสนับสนุนช่องเอนะครับช่องเล็กๆนี้ที่มาถึง400,000 sub ในวันนี้นะครับนะผิดพลาดประการใดที่ผ่านมาก็อยาก entertain ทุกคนแค่นั้นเองนะครับนะฮะนะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณ400,000 sub ด้วยนะครับนะอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ขอบคุณจากใจจริงก่อนนะครับนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเท
มา จุดพูดในแชทก็ได้มาน้องจุดพูดในแชท เรามาจุดพูดในแชทก่อนพุ่ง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  จุดเอากดพูดในแชทปุ๊บแล้วเดี๋ยวกดพร้อมกันแล้วถ้าพูดแตกสวยงาม
ไปจุดใน Minecraft ไหม55ครับเอาเองแม่ม
เดี๋ยวค่อยวันหลังจุดพูดใน Minecraft ดีกว่านะครับ ใครไม่ได้กดไลค์กดฝากกดไลค์ด้วยนะครับมา
ลุงเอบอกอาร์มรีบขอกวางคบได้แล้วเพื่อนอยากให้อาร์มมีแฟนแล้วอวยพรให้คบนานๆด้วยนะเธอ
อาร์มขอกวางครบได้แล้วชิบหายมา
มุงบ้าเปล่าอีพิกมันไม่มีผู้อยู่นานแล้ว
ไม่มีควายเลยมันมีขึ้นอยู่น้องเมื่อกี้ อีเหี้ยไม่เห็นไง และ
YouTube คงคิดในใจช่องเยนี่เล่นไรกันขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> กูว่าระบบ YouTube มีสงสัยอะน้องนะครับ
เอคุณลืมจ้างพลุนี่แหละได้เงินมากินแต่รีพลุไม่จ้างเพื่อจะได้คลิปไปตัดเอเอ้ย
โอ้โหน้องมึงอย่าด่าเอ้ยทำไมเมื่อตอนเมื่อกูน่าจะซื้อแบบที่ดึงปุ๊บมาเนาะเทียบว่าเดี๋ยว500,000 500,000เจอกันใหม่น้องนะครับ
ไอสัตว์จะ500,000 ซับแล้วพลุมุงยังด้านอยู่เลย
ทุกคน
กูว่าไม่หมดตัวเพราะหลุยหมดเพราะพลุไม่ออก
และนี่คือ400,000 sub ครับผม
เมื่อไหร่ QA จะมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอจนลืมคำถามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถามวันนี้ตอบชาติหน้า
เดี๋ยวรอบนี้ทำ เงาดีๆน้องอย่าพูดอย่างนี้กับกูเถอะนะครับนะฮะ
โดครั้งแรกครับ
ครับ
หุบปาก
อ้าว
หุบยัง
หุบแล้ว
ถ้าหุบแล้วตอบได้ไงทำมือโอเคแทนก็ได้บักอ้วน ลุงเอครับวันก่อนผมเอาจีบีไปใส่ยำหมูยอวิ่งทั้งวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับ
น้อง มาถามกูปากตอบได้ไงน้อง อีเหี้ย
โอโอนะเอมาเป่ายิงชุบกัน3 2 1กระดาษเอาไปอีก1แปะ ยามได้ตดสดชื่นระรื่นยามได้สูดกลิ่นตดช่างสดใส
มึงคำคมเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้คืออะไรอ่ะ
ขิงปากเอเคยกระโดดตบ แล้วกางเกงมุนหย่อนเรื่อยๆเลยใช้มือถกแต่มันเผลอลงไปถึงจูดี้เลยชู้แม่มเลย
นะครับคืออย่างนี้นะฮะพี่จะจำลองสถานการณ์นะครับ
รักผู้หญิงแล้วโดนเท
นะฮะ
รักเกย์แล้วโดนตอกเล่นมุกเกย์แล้วเย
คืออย่างเงี้ยน้องก็หมายความว่า เนี่ยปัญหาคือเนี่ย
ระวังโดนตอกไม่รู้ตัว
โซฟากูพังด้วยนะตอนนี้โซฟากูพังด้วยนะพวกมึง
ลุงเอคิดว่าทีมแมนซิตี้เป็นไงช่วงนี้ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซฟเทปกากมากๆเลย
คือ ฟอร์มตกครับ คือกระโดดตบปุ๊บกางเกงไหลปุ๊บไหลไปนิดนึงแล้วกำลังจะไปดึงเอ้ย มันไหลถลายไปโดนหำพอดีชู้แม่งเลย อ่ะเผอิญอะเผอิญจัดอะเหลือเชื่อเนาะบังเอิญมากเอ้ย บังเอิญอะ
ลุงครับยืนหน่อยครับยืนเป็นเกย์
จังหวะเมื่อกี้ฉลอง400,000แต่ไม่เป็นนกแสกไม่บินไม่เหี้ย
ลุงครับ
มันถ้ามันถักได้กูถักแล้ว
อร่อยครับติ๊กตอก
นักเตะคนไหนอร่อยวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นักเตะคนไหนอร่อย
ติ๊กตอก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 
ใครวะน้องนักเตะอร่อย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนิโคลัสวิงแซบ กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
แจ๊เอง
อ้าว
ขังลูกขังเมียไว้ในห้องน้ำหรอหลักฐานมัดตัวมีคลิปจะสารภาพไหม
น้องมึงอยู่คนเดียวแจ๊เฮียอะไรครับ
ลุงเอครับเขาบอกคนหล่อชอบยืนเล่นเกมอันนี้จริงไหมครับยืนพ่อตุยนั่งแม่ตุยยืนเป็นตุ๊ด400,000 ซับลุงเอแจกอะไรคนดูดีครับรีสักลังเป็นไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้อมหมูยอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงโฮเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่แยก
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวลุงเอมีแจกนะไปสิ้นปีเนี้ยลุงเอจะมาเขาดาวคนดู
ซับด้วยอย่าซื้อโทรศัพท์
ลุงเอจะทำเสื้อมาแจกไม่ขายนะคืออยากให้คนดูแบบ ไม่ต้องสมัครซับอะ
กันว่านั่ง
แค่คนดูอะอยากแบบ
มันเท่มาก
คนไม่มีตังค์ก็แบบแค่เข้ามาดูก็อยากขอบคุณเขาด้วย
เขาก็
อยากจะทำเสื้อแจกนะครับนะไม่ขายนะครับไม่ขายแจกเลย
ลุงเอครับตำส้มตำแล้วพริกเข้าตาไหมครับนั่นแหละครับหาแต่ยอดหาแต่หลอกโดคนดู
อยากมาแจกคนที่แบบแค่มาดูเฉยๆบ่อยๆอะนะครับ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล สวัสดีครับ แอเรียลนี่น่าจะไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนลุงเอจะรู้ว่าลุงเอจะอะไรดี
และยังคิดถึงเธอนะออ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 
และยังคิดถึงเธอนะอ
ลุงเอครับผมทอนะครับขอเอาค้อนโยเนียแยงรูแอสการ์ดได้ไหมครับ
ทอจะแยงรูแอสการ์ดกูเนี่ย
หยิบแก้วรี่ เทผสมกัน นั่นแหละครับกินเลย ลุงเอยากรู้ไหมครับน้ำอะไรไม่ค่อยชอบเอาหูมาใกล้ๆสิน้ำหน้าอย่างมึงไง ลุงเอครับบอกน้องมันบดไปอาบน้ำทีครับ เป็นกำลังใจให้ครับคุณเอไม่ปวดหัวบ้างหรอครับ เอโอ้ยถามไรตอบลุงเอครับงูอะไรอยู่ที่สบายครับติ๊กตอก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 งูอนาคอนโดครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับลุงเอครับ
งูอยู่สบายงูอนาคอนโดนี่ครับ
ลุงเวลาเราด่าใครอะเราต้องมีหลักฐานด้วยอันนี้สาระเลยนะคืออยากโดนข้อหาหมิ่นปลาดุกหรอ
หาสาระมึงไม่ได้จริง
จะธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ทุกคนดูดิ3 ทุ่มละจะยืนทำเฮียไรอย่างหลอน ลุงครับผมอยากเป็นหัวหน้าคนผมควรเป็นโฮคาเงะซึจิคาเงะคาเซคาเงะไรคาเงะหรือมือสึคาเงะดีครับ
สาดแดก
ถ้าสิ้นปีนี้ลุงเอไม่ประสาทเด็กกูว่าลุงเอคงต้องไปบวชละทางโลกสักพักเลยหัวจะปวด
จริงเลย
ลุงเอครับผมมีวิธีทดสอบความฉลาดยกนิ้วหน่อยครับส่วนใหญ่คนที่ทำมักจะปัญญาอ่อน
24 ชั่วโมง ได้ครับ
ลุงเอครับข่าวด่วนนะครับดูดพอดอันตรายถึงชีวิตนะครับถ้าไปดูดข้างปีเตอร์เดนแมน
ดูดใกล้งูอีกอะ
ลุงเอครับ
ครับ
สัมภากรมาหลบเร็ว คนหล่อหันซ้ายคนหน้าตาดีหันขวาคนบัดซบมองตรงตรง ใครว่าลุงโง่ไม่จริงครับไม่เชื่อดูนี่1 บาทบวก1เท่ากับ
2
ถูกครับ2บวก2เท่ากับถูกแล้ว3
4
3เท่ากับผิด 339กูถามคูณ
6 เผงเลยอ่ะ
ลุงรู้ไหมครับการผ่อนแรมโบมันอันตรายนะครับ
ครับ ผ่อนใกล้รูเหลือมอีกอ่ะ
ใกล้งูจงอางพ่องูอสันพากรจะล่องูอยู่ละ
<laughs>
สาระนะกูเก๋กับสามารถเป็นแตกในและมีลูกได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ลุงเอครับรู้จักไมเน็ตแปดไหมครับ ลุงเอครับพรางชื่อหนูหน่อยค่ะหนูชื่อหยก ลุงเอครับผมจะแตกแล้วครับอดุยอดุยอดุยอาอาอา ลุงตุงขานักเตะคนไหนได้ชื่อว่าเป็นเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะติ๊กตอกติ๊กตอกคิวตกติ๊กตอกเฉลยพี่โดยูตก เด็กอายุ 16บ้านเขาปั่นโค้งโค้งโค้งเด็ก16บ้านเราปั่นสล็อตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาหมอคางซีเคร็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาหมอหมูเด้ง
ว่ะไม่ชอบเลย เด็ก 16 เด็ก16 สเปนป่านุ่งโค้งนะครับเด็ก16บ้านเราปั่นสล็อตอยู่นะครับ
ไอเสื้อบีดีตอยเล็ตสกิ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 บีดีเอาใหม่ครับลุงเอฟังดีๆนะ1 บาทบวก1เท่ากับถูกต้อง2บวก2เท่ากับ
2 4
ใช่แล้วอีกข้อนะ square root 289บวก55กำลัง2 เท่ากับ
ให้พ่อมึงตอบเถอะ
ผิดหวัง
ผิดหวังมึงไอ้ควายผิดหวังไอ้เหี้ย
ลุงเอครับรู้จักบริษัทประกันมิตรแท้ไหมครับพอดีผมจะเป็นบริษัทคู่แข่งเขาชื่อนุชปลอม
น้องบริษัทนุชปลอมน้อง
สวัสดีมีแมวแม่ลูกอ่อนหาแลกรหัสเอฟุตบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมวไม่พอมีหมาแม่ลูกอ่อนด้วย
ใครเอาไป คนเหี้ยอะไรแม่งรหัสเฟซเลขแมวไม่ลูกอ่อนเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
ติดตามลุงเอมานานวันลุงเอครับผมคลองบอลไม่อยู่ผมควรเปลี่ยนเป็นแม่น้ำบอลไหมครับใหญ่กว่าดี
เหนื่อย แม่น้ำบอลนะครับ
ดูดพอดมันไม่ดีดูดอีมันดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูดจนม่วงไม่ล่วงได้ไง
ดูจนม่วงไม่ล่วงได้ไง
ลุงเอครับแชทจะนัดเยกันละครับ อย่างภาษาอังกฤษนี้ลุงได้ไหมครับอย่างอินทผลัม
ได้ครับ
ยิ้มหน่อยครับใครยิ้มเป็นควายไม่ยิ้มก็เป็นเกมองกล้องเป็นคนโง่หันหนีจูดี้เล็กร้องไม่ ลุงเอตามสัญญาครับ500เปิดหน้าต่างตะโกนเอตัวกรุงฟุตบอลลุงเอเดาไอ้นี่หน่อยครับมันไม่อาบน้ำ
น้องเอตัวกรุงฟุตบอล กูว่าไม่เกินปีนี้ไม่รวยก่อนก็โดนไล่ออกจากหมู่บ้านก่อน
โค้ชผมเอาจีบีดไปแข่งฟุตบอลด้วยวันนี้ทีมผมได้แชมป์ครับเพราะโค้ชเอาจีบีดปาหัวทีมตรงข้าม
เฮ้ย โอ้โห
ลุงเอเคยคิดเชิงจีบีดไหมครับให้เขาถอนสปอนเซอร์ให้มันจบจบไปอ้วนเออ้วนคางแยก
เขา จะถอนเลยเนี่ยเอาซีบีไปปาหัว
พี่เอขาพี่เอโสดอยู่ไหมอะคะ
กูว่ากินทั้งทีมไอสัตว์มึงก็เล่นคน
สมน้ำหน้าไม่มีใครเอาสมควรละค่ะ
เล่นเอา ไล่กระเป๋าจีบีไปปาหัวคนอื่นไอ้เหี้ย
ลุงเอครับขอพื้นที่สอบถามทุกคนนะครับถุงยางรถแกงไตปลาหาได้ที่ไหนพอดีแฟนผมคนใต้
ครับ มึง
ลุงเอครับทางบ้านผมยากจนทั้งครอบครัวเหลือแค่20ผมสงสารครอบครัวเลยเอามาโดเนทให้ลุงครับ
กลัวบอลออกก่อน กูขอบอลออกก่อนกูไม่ไหวไอ้เหี้ย
หุบปากนกแสกแผนกสารสนเทศมาแล้ว
ไอ้สัตว์ ตามหารสชาติถุงแกงไตปลาพอดีแฟนคนตาย
ลุงเอครับของหวานอันไหนเป็นนักต่อสู้ติ๊กตอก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 เฉลยเฉาก๊วยชากังฟู
กูจะบ้าแล้ว กูจะบ้าได้ไอ้เหี้ย
ลุงเอเคยคิดไหมครับเอถ้าเรามีไฟฉายขยายส่วนเราสามารถขยายควยให้ใหญ่ได้ไหมนะ ลุงเอครับอวยพรวันเกิดลิงบาบุญหน่อยครับ
เจียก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 
หาแนวร่วมดักยกวานลุงเอครับ
เจียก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 
ลุงเอสงสัยครับซัวเรสมันพกไฟหันมองแบบนี้มีใจหรอคะ
ไม่ได้มีใจกลัวฝัด
หนูไม่เอาค่ะหนูเลือก จังหวะนักเตะสไลด์แล้วควยโผล่ลุงเอเคยรีบพุ่งเอาปากไปรับกันควยถลอกกับพื้นหญ้าไหมครับ ตอนผมโดไป100ไม่อ่านแต่20เสียใจ
เฮ้ยมันไม่บังจังหวะมันไม่ทันไงน้องสไลด์
หนูชอบพี่มากๆเลยค่ะแอบติ้วทุกวันเลยค่ะยิ่งเวลาพี่เตะมุมน้ำหนูพุ่งเป็นเยี่ยวเลยค่ะ ลุงเอครับถ้าออฟติมัสมีลูกควรไปแจ้งเกิดที่อำเภอหรือขนส่งครับ ตดในตุ่มทุ้งเสียงเคียงสนอตดในตู้โคงเพราะแต่เก็บเสียงตดในลิฟต์ขมิบแผ่วแว่วสำเนียงตด
น้องมาตอบหน่อย ออปติมัสมีลูกมันต้องไปขนส่งหรือ ไปอำเภอ
ลุงจัดฟูลทีมไซส์56ถลกหนังหุ้มปลายให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยค่ะ
น้อง มึงตอบมาหน่อยออปติมัสเวลาเกิดมันไปไหน
ถึงเหล่าออโต้บอทจากออปติมัสตอนนี้พบตัวเมกาตรอนแล้วพร้อมโจมตีทันทีขอย้ำถึงเหล่าออโต้บอททุกตัวจากออปติมัสพราม เอพี่ไม่อยากทำร้ายนะแต่หัวหน้ากลุ่มสีทาบ้านเขาจะดูเอรัมมะละกอกล้วยส้มแล้วเขาจะไว้ชีวิต
ไปเถอะ
ลุงเอครับตอนบัวขาวเตะต้นกล้วยแม่ตานีเจ็บไหมครับ
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้ม
ลุงเอเคยคิดไหมครับเอถ้าเรามีปืนใหญ่อัดอากาศเลยนึกครึ้มใจเลยเอาขวยแทงรูปืนใหญ่เลย
ส้ม มะละกอมะละกอกล้วยส้ม กล้วยมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย
ลุงเอเคยคิดเชิงจูราสสิกไหมครับว่าถ้าไดโนเสาร์เอากันแล้วเน่าจูดี้ของมันจะเป็นสีอะไรน้ำเงาะสายป่านน่าจะหมดสิทธิ์งั้นผมขอซดน้ำแกงส้มชะอมไข่ลุงได้ไหมขอเนื้อเยอะๆชอบเคี้ยว
ส้มส้ม ส้ม มะละกอมะละกอกล้วยส้ม กูหมดแรงเลย
อยากเห็นฟูลิเวอร์พูลครับลุง
น้องแกงส้มชมไข่ น้ำเฮียเลยน้องน้ำแกงส้มชมไข่
เหล่าออโต้บอทจากออปติมัสตอนนี้เมกาตรอนกำลังจะหนีกลับไซเบอร์ตรอนแล้วบัมเบอร์บีทช่วยด้วยตอนนี้เมกาตรอนกำลังจะหนี
Estábamos hablando de un terrible golazo.
นักฟุตบอลคนไหนโดนตำรวจรวบอย่างไวติ๊กตอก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 เฉลยโรนัลโดยืนถอกคุกอวยอยู่หน้าสนามหลวง
ได้กูนะ ใครวะ
ปลาอะไรมีสองหัวเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ปลาบ้านพ่อบ้านแม่มีสองหัวหรอ
ปลาทู ปลาทู
ลุงเอครับหนังอะไรเศร้าที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยหนังโป้เพราะร้องทั้งเรื่อง
ครับ หนังอะไรวะ หนังโป๊
ลุงครับผมเห็นที่บอกหมาแกไม่ออกผมเอากล้องที่ไว้ส่องแคะหูไปแหย่เพื่อเช็คลำไส้
หนังเศร้าที่สุดก็จริงนั่นแหละ เออมันก็หลอกทั้งเรื่อง
ช่วยทีเรือล่มกลางทะเลจะถามว่าสั่งอะไรมากินระหว่างรอคนมาช่วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากกลุ่มคนรักกระต่ายขูดมาพร้าว กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
อือหือเหม็นทะลุโด
Gran despliegue ofensivo.
ลุงตุงขาขอระบายหน่อยค่ะลูกหนูดื้อมากเลยพูดอะไรก็ไม่ฟังเลยทำไงดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกหนูอายุ3
สิทธิ์ ค่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ
วัน
พูดอะไรก็ไม่ฟัง
ไลฟ์ปิดเมืองรำเกมบอล1วันล่า3ประสาน MSN ยุคขุดทองในรูบงเอท้ายไลฟ์ไปปั่นคุยเล่นเหงาเหงา
แคปชั่นพ่อมึง ปั่นคุยเล่นของมึง ถ่ายอะไรปั่นคุยเล่น มึงไอ้เหี้ยกูไปตั้งแต่ขุดทองเลยไอ้สัตว์แพงพ่อมึงเถอะน้อง
แทง
เหี้ย
หมายถึงค่าโดเนทอีสัต
เอา